สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กันกับ Touhou LostWord นะครับ ก็วันนี้ ผมจะมาสุ่มตู้โครินโดรูเรตกันนะครับ อีกแล้วเหรอ ก็ ครั้งนี้เนี่ยร้อยโลเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มาไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าไอ้ตู้ใหม่เนี่ยจะยังไม่สุ่มแล้วกันนะ ขอเอาเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูไป มาสิบ multi นะ ก็ เหมือนเดิมนะ ยังอยากได้แพชชูรี่แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่อยากได้ก็คือโคโคโร่นะครับ น้องหน้ากาก มีคนอื่นอีกหรือเปล่าดูก่อน อืม คนอื่นน่าจะไม่เท่าไหร่ครับ จะใครก็ได้ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ ไปโลแรก เอ้ยสิบโลแรก เออ อืมโอ้ย มา มาหน่อย แม่ เกลือ เกลือ ข้าม ข้าม ไปรอบนี้รู้สึกว่ามันจะไม่มา ไม่มา ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน ลุ้นเฉพาะตอนที่มันมี ตัวละครออกเท่านั้นนะครับ ปึ๊บ ยังไง เฮ้ย รอบนี้น่าจะมานะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ข้าม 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 มา อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่ละ มันต้องมีบ้างแหละ แบบนี้เนี่ย หรือว่ามันจะเกลือก่อน ตู้หลักวะ เออแบบ อุ้ย ยังไงนี่ ยังไงนี่ มาสองเลย เออ ให้มันได้อย่างงี้สิ แต่ว่าจะตัวใหม่ไหม ตัวใหม่ไม่เอ่ย ขอตัวใหม่ ตัวใหม่นะ เฮ้ย โคซูซู เออ โอเค โอเค อีกคนนึงล่ะ เฮ้ย เลเซน ช่วงนี้นางมีบทในเนื้อเรื่องอีเวนต์ด้วยนะครับ น่ารักดีเหมือนกัน แต่รู้สึกว่านางจะไม่เก่งเท่าไหร่ โอเค โอเค ก็ดู story card ไปแบบเพลินๆแล้วกันนะครับ อันนี้คฤหาสน์มารแดงเนาะ อันนี้ทำดัง ดัง ดังโง่นะ นี่ร้านโคดินโดเหรอ ร้านโคดินโดมันขายไปทั่วเลยเนี่ย สวรรค์นะครับ แล้วก็นรก Netherworld ไป มันเพิ่งออกไปแสดงว่ารอบนี้น่าจะไม่มีตัวละครหรือเปล่า นี่แบบนี้น่าจะมีนะ ไม่มี โอเค ข้าม ข้าม ข้ามไปก่อน มาอีกห้ามัลติที่เหลือนะครับ มาดูกันว่าจะมีตัวละครโผล่มาอีกหรือเปล่า ผมชอบจริงๆเลยเกมนี้นี่มันหาคอนเทนต์ง่ายจริงๆ ไป สมกับเป็นเกมลูกรักนะ แพทชูรี่มาเถอะลูก เฮ้ยมาสองอีกแล้ว สวยงาม หรือว่ามันจะมาแบบห้าสิบโลมา มาทีละสองอย่างนี้ป่ะวะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไรครับเนี่ย มันคือตู้เพิ่มเรทของโคซุสึหรือเปล่าหรือยังไง เดี๋ยวรอลุ้นอีกคนนึง รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแล้วป่ะ อืม หรือจะเป็นคาพีช คาพีชก็มีในตู้นะ ไดโยเซ โอ้โห จบแล้วแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใบนี้น่ารัก ใบนี้ผมชอบ เออ ดีดีไอโคมาจิไม่ออกอ่ะ ดีแล้ว ไม่เงย เห็นแม่น้ำซังสึแล้วแบบ รู้สึกยังหลอนๆอยู่เลยเนี่ย คือไอโคมาจิแม่ง มันได้มาจนแบบ ผมสามารถ limit break นางได้แล้วอะ limit break นางจนเต็มได้แล้วอะคือแบบ หลอนมากไอโคมาจิเนี่ย ขออย่าให้ part นี้ได้พบเจอกัน อุ้ยสามตัวเลย หมู่บ้านมนุษย์ เราต่อเนื่องเลยนะ ต่อเนื่องเลยมา โอ้โห โมโคครับจังหวะนี้ คนที่สอง อุ้ยเป็นซาโตโนะ เออ โอเคเลยอยู่นะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ตัวใหม่ ตัวใหม่ และอีกคนนึงเป็นโอลินอีกแล้วเหรอ อ่า ไปเอาเพื่อนหล่อนมาก็ได้นะ โอคูอ่ะ ฉันยังไม่ได้ บ้าเอ้ย สวรรค์ สวรรค์ไม่ใช่คำสบถนะครับ แต่เมื่อกี้มันคือสวรรค์ ใบนี้อีกแล้วเนี่ย เออ หมวกขโมยอีกแล้ว มาอีก สามมัลติที่เหลือนะครับ จะมาอีกหรือเปล่าตัวละคร แต่ที่โผล่มานี่ก็ถือว่าเยอะแล้วมั้ง น่าจะเยอะแล้วแหละ โอเค เกลือรอบนี้เกลือ ไปไปไป ผ่านไป ผ่านไป ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาหลอกฉันขอละ แพชชูรี่ มาที่เถอะ นะ ผมอยากได้นางมากเลยอะ เพราะนางกราวใจมาก <laughs> ผมชอบอะ ท่าโพสนางมันดูกราวใจดี ผมชอบ แต่ไม่โผล่ ทำไมวะเนี่ย <laughs> อีกแล้วเหรอ ใบ ใบนี้มันเยอะมากเลยนะ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่ามันดีก็เถอะ รู้สึกว่ามันจะดีก็ตาม แต่ว่าก็ไม่ต้องออกบ่อยขนาดนี้ก็ได้มั้ง มัลติสุดท้ายครับ เออ แล้วเสียงก็เป็นแบบนี้นะ น่าจะต้องทนฟังเสียงผมแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะ มันต้องมีบ้างแหละ อันนี้มันสุดท้ายแล้วนะ โอเคก็ไปรอดูความเกลือในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ กับตู้ที่จะเข้ามาใหม่ เอ้ยไม่ใช่ตู้ที่จะเข้ามาใหม่ มันเข้ามาแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็คือตู้ของมิโกะกับโยชิกะนะ Immortal Sun and Zombie นะครับ ก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อ่ะก็เอาซาโตโนะมาโชว์แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่มาแล้ว สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ